ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่ฮาฟูดถูกพายุพัดไป พวกเขาก็เจอเข้ากับฮาร์ฟลิงอีกกลุ่มหนึ่งที่มีชื่อว่าสตัว ก่อนที่รู้ว่าบรรพบุรุษของพวกเขานั้นเป็นพวกเดียวกัน ส่วนทางด้านของพ่อมด เขาได้เจอเข้ากับทอมบอมบาดิล ผู้วิเศษปริศนาครับ ส่วนทางด้านของ Galadriel กับแอลรอน พวกเขาได้เดินทางไปที่เอริเกออน ระหว่างทางนั้นพวกเขาก็พบว่าพวกออกก็กำลังเดินทางไปที่อาณาจักรเอลช่างเช่นกัน ทำให้ Galadriel จะต้องหลอกล่อความสนใจ เพื่อให้กลุ่มของเธอเดินทางกลับไปแจ้งกิลกาลัสจนกระทั่งเธอก็พบกับอดา สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์จากทาง Prime Video อย่าง The Lord of the Ring The Ring of Power Season 2 ใน อี พี ที่ ห้า กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ทางด้านของอาณาจักรคาซัดดูม อาณาจักรของคนแคระ ในตอนนี้ครับ เคเลบิมบอร์ได้มอบแหวนให้กับราชาดูรินที่สาม ในระหว่างที่หยิบแหวนออกมานั้น ราชาเฒ่าก็ได้ยินเสียงบางอย่าง ก่อนที่โดนบันดาลใจให้สวมแหวนวงนั้น หลังจากนั้นราชาเฒ่าจึงเสด็จไปดูคนงานในการขุดหาแสง แต่ทว่าในตอนนี้ครับ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะอับจนหนทาง ยิ่งพวกเขาสับจอบขวานลงขุนเขาเท่าไหร่ ก็ทำให้อาณาจักรของพวกเขาเริ่มสั่นคลอน ก่อนที่ราชาดูรินจะสัมผัสบางอย่างได้ พร้อมกับเข้าไปสำรวจบริเวณนั้น แหวนนั่นได้นำพาให้ราชาเฒ่าเชื่อว่าจุดที่เขาสัมผัสนั้นเป็นช่องแสง แต่ทว่าลูกชายอย่างเจ้าชายดูรินก็บอกว่านั่นเป็นกำแพงฐานราก หากขุดไปแล้วแล้วก็จะส่งผลต่ออาณาจักรแน่ๆ ราชาเฒ่าจึงตะเบงเสียงแข็งอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เจ้ากำลังสอนข้าในวิธีขุดงั้นหรือ เราจะต้องขุดตรงนี้ทำตามที่ข้าสั่ง ก่อนที่ราชาเฒ่าจะขอจอบขวาน ราชาเฒ่านั้นได้ลงแรงขุดผากำแพงด้วยตนเอง เมื่อเวลาผ่านไป อาณาจักรก็เริ่มสั่น ราชาเฒ่าจึงลงขวานจอบอย่างเต็มแรง และในทันใดนั้น แสงแรกในรอบหลายวันก็ปรากฏ เท่ากับว่าตอนนี้พวกเขาขุดหาแสงได้สำเร็จแล้ว ราชาเฒ่าจึงสั่งว่าคราวหน้าถ้าข้าสั่งให้ขุดก็จงขุดซะ และนั่นครับก็ทำให้ราชาเฒ่าเป็นผู้ชี้นำในการขุดหินผา ซึ่งมันก็ได้ผล ตอนนี้ครับคาสดุมนั้นได้กลับมามีแสงสว่างจากพระอาทิตย์อีกครั้ง ส่วนทางด้านของเอลิเกออน หลังจากที่สร้างแหวนให้กับคนแคระได้สำเร็จ คาเลบิมบอร์ก็ฉลองให้กับความสำเร็จในครั้งนี้ ทั้งคนแคระและเอลนั้นต่างร่วมมือกัน และก่อเกิดมิตรภาพอีกครั้ง คนแคระได้สลักประตู และจะใช้มันครับเพื่อสร้างสัมพันธไมตรีกับเอล มีแค่คนแคระกับเอลเท่านั้นที่รู้รหัสผ่านของประตูนี้ ในขณะเดียวกันนั่นเองซาวรอนในร่างของอนาถาก็ได้แยกตัวออกมาทำให้เคเลบิมบอร์จะต้องเข้าไปคุยกับสหายปริศนารายนี้ เคเลบิมบอร์บอกว่าตัวเขาอยากจะกล่าวยกยอชูเกียรติให้กับอนาถาในการสร้างแหวนด้วย แต่ทว่าอนาถาก็บอกว่าตัวเขาครับมิสามารถเลื่อนเลิงได้เมื่อรู้ว่ายามนี้ผู้คนยังทุกข์ยากในมอร์ดอร์ เคเลบิมบอร์ก็รู้ว่าอนาถาครับต้องการจะให้เขาสร้างแหวนเพื่อมนุษย์ขึ้นมาแต่ทว่าเคเลบิมบอร์ก็ปฏิเสธ ตัวเขาคิดว่ามนุษย์ที่ทุกข์ยากก็เพราะว่าทำตนเอง และตัวเขาก็ได้รับแจ้งข่าวมาว่าที่เซาแลนด์มนุษย์นี่แหละที่ช่วยให้อาดาเข้ายึดได้ อีกทั้งมนุษย์เช่นกันที่สู้รบกับออก อย่างพวกนูมินอร์ อานาธาก็กล่าวว่าตัวเขาเห็นว่านูมินอร์นั้นก้ำกึ่งระหว่างรุ่งเรืองกับล่มสลาย และตัวเขาต้องการจะให้แหวนเพื่อมนุษย์ในการสร้างสมดุลให้ทางมิดเดิลเอิร์ธได้กลับมาเป็นปึกแผ่นได้เคเลบิมบอร์ก็ปฏิเสธเหมือนเดิม เพราะเขาจะเสี่ยงไม่ได้ มนุษย์นั้นมีจิตใจที่ถูกครอบงำจากแหวนได้ง่าย อนาถาจึงบอกว่าจะต้องเลือกคนที่มีจิตบริสุทธิ์ ตัวแทนทั้งเก้าคนจากเก้าอาณาจักรใหญ่ และถ้าท่านไม่สร้าง ตัวเขาครับจะสร้างแหวนทั้งเก้าวงนั่นเอง ตัดภาพมาที่นูมินอร์ ในตอนนี้ครับ ปราซอนนั้นได้ยึดตำแหน่งราชาของที่นี่ได้แล้ว หลังจากที่ได้คาถามาแล้วคีเมนก็บอกกับพ่อของเขาไปว่าทันใดมันมาแล้ว เรามาสร้างนูมินอร์ตามที่เราฝันไว้เถอะ ก่อนที่ปราซอนจะบอกกับลูกชายไปว่าในยามที่คีเมนยังเป็นทารกน้อย แม่ของเขาได้ทำนายเอาไว้ว่าคีเมนครับจะต้องถึงจุดจบอย่างน่าอนาถ ตัวของคีเมนนั้นก็อยากรู้ แต่ปราซอนก็สั่งว่าถ้าเจ้าทำภารกิจที่ตัวข้ามอบหมายได้สำเร็จ ความจริงทุกประการ ปราซอนจะบอกกับลูกชายเอง อีกด้านหนึ่งของนูมินอร์ ราชินีมิเรียวกับเอเลนดิลได้หลบอยู่บนหอคอยครับ ก่อนที่เอเลนดิลจะบอกว่าวาลันดิลทหารเอกของเขานั้นได้บอกว่าในย่านเมืองเก่ามีผู้สวดอวยพรให้กับราชินีมิเรียวทุกคืน ตัวเขาครับขอให้ราชินีสั่งการกองเรือ รับรองว่าตัวเขาจะแก้ไขเรื่องที่ปราซอนเข้ายึดอำนาจ ราชินีมิเรียวก็ถามว่าท่านเห็นสิ่งใดในพาลันเทียลูกแก้วเอลนั่น เอเลนดิลก็บอกว่าตัวเขาเห็นตัวเองขี่ม้าหลงทางอยู่ที่ไหนสักแห่ง ซึ่งมันก็ต่างจากที่เธอเห็นครับ ในยามที่เธอสัมผัสพาลันเทียในครานั้น ราชินีเห็นว่าเมืองนูมินอร์นั้นล่มสลาย และนั่นก็ทำให้ราชินีคิดว่าการขึ้นปกครองของปราซอนนั้นอาจจะเปลี่ยนอนาคตของเกาะแห่งนี้ไม่ให้นูมินอร์นั้นล่มสลาย ราชินีมิเรียวจึงสั่งให้เอเลดิลนิ่งเอาไว้ และอย่าได้ทำลายชะตาใหม่ของนูมินอร์ ก่อนที่สั่งให้กลับไปประจำการกองเรือ หลังจากนั้นเอเลนดิลก็เดินทางกลับไปที่กองเรือและพบว่าทหารที่ภักดีต่อราชินีถูกสั่งปลดประจำการเอเลนดิลจึงถามว่าใครสั่งการก่อนที่อาเอเรียนลูกสาวของเขาครับจะเข้ามาบอกว่าตัวเธอครับเป็นคนที่สั่งการเองพร้อมกับบอกว่าตอนนี้พ่อของเธอนั้นถูกสั่งจับโทษฐานกบฏที่เออาเรียนเข้าร่วมกับปราซอนและทำเช่นนี้ก็เพราะว่าตัวเธอครับยังโศกเศร้าที่พี่ชายของเธอถูกสั่งไปที่นั่นและไม่มีวันกลับมาอีกการกระทำทุกอย่างนั้นเป็นเพราะราชินีมิเรียวก่อนที่เอเรนดิลจะเข้าไปถอดยศและในตอนนั้นทหารกองเรือของเขาก็เคารพกัปตันเป็นครั้งสุดท้ายแต่ทว่าคีเมนก็พูดว่าเขาไม่ใช่กัปตันแล้วเอเรนดิลก็ย้อนกลับไปว่าถูกต้องข้าไม่ได้เป็นแล้วซึ่งกองเรือของเขาก็กล่าวขอบคุณกัปตันและนั่นก็ทำให้คีเมนไม่พอใจครับที่ควบคุมคนไม่ได้ ส่วนทางด้านของลูกแก้วพาลันเทียที่ตอนนี้ครับถูกเก็บเอาไว้ก่อนที่ปราซอนจะเข้ามาดูมัน ตัดภาพมาที่ลินดอนในที่สุดสารจากเคเลบิมบอร์ก็ถูกส่งมายังลินดอนที่ตัวเขาได้บอกผ่านตัวอักษรว่าที่เอลิเกออนนั้นกำลังจะปิดลงหลอมแล้วหลังจากที่สร้างแหวนทั้งสามได้สำเร็จซึ่งในขณะเดียวกันนั้นเองครับอานาธาก็เริ่มสร้างแหวนใหม่โดยไม่พึ่งเคเลบิมบอร์ ส่วนทางด้านของลินดอนที่ตอนนี้ครับกองกำลังแม่ทัพของเอลนั้นได้พร้อมที่เคลื่อนทัพเข้าโจมตีอาดาในมอร์ดอร์แต่ทว่าในตอนนี้แหวนของกิลกาลัสนั้นก็ทำให้ตัวเขาเห็นภาพบางอย่าง ส่วนทางด้านของเอลรอนเขาพยายามวิ่งกลับมายังลินดอนเพื่อแจ้งข่าว ตัดภาพที่คาซัดดูมที่ตอนนี้ดีซากับดูรินได้ออกมาซื้อของก่อนที่พบเข้ากับคริสตัลปรับเสียงซึ่งดีซาก็อยากจะได้คริสตัลกลมเธอจึงต่อรองกับเจ้าของร้านจนได้ลูกคริสตัลมาได้ก่อนที่เธอจะทำลูกกลมร่วงหล่นลงพื้นและมันก็กลิ้งไปยังถ้ำใต้ดินดีซาจึงตามลงไปที่นั่นก่อนที่พบว่าภายใต้คาซัดดูมนั้นมีสถานที่ปริศนาอยู่ดีซาจึงใช้เสียงของเธอครับเพื่อค้นหาลูกคริสตัลก่อนที่เธอจะพบมันซึ่งในตอนนั้นมันก็มีเสียงประหลาดสะท้อนกลับมาหาเธอคลื่นเสียงจากสัตว์โบราณนั้นได้ส่งกลับมา อีกด้านหนึ่งของอาณาจักรคนแคระตอนนี้ราชาเฒ่าดูรินได้เรียกทูตของคนแคระทั้งเจ็ดอาณาจักรมาประชุมเพื่อที่มอบแหวนแห่งอำนาจให้กับอาณาจักรต่างๆแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับแหวนอำนาจนั้นจะต้องแลกกับการขุดเจาะทองที่อยู่ในใต้อาณาจักรของแต่ละที่ราชาเฒ่าจึงสั่งให้นาวีหัวหน้านำขุดทำการขุดให้ลึกกว่านี้เพื่อที่หาทองที่อยู่ใต้แทบเท้าของพวกเขาซึ่งนาวีก็ขัดไม่ได้ในระหว่างนั้นเองครับดูรินก็ได้เข้ามาห้ามพ่อของเขาให้ยกเลิกการขุดเพราะว่าภรรยาของเขาครับเพิ่งจะได้ยินเสียงแปลกๆสัตว์โบราณปริศนาและทรงพลังที่อยู่ใต้อาณาจักรแต่ทว่านาวีก็ขัดคำสั่งราชาไม่ได้ดูรินจึงขอร้องพ่อของเขาราชาเฒ่าจึงบอกว่าตั้งแต่ที่เขาได้แหวนวงนี้มาก็ทำให้เขาเห็นทุกอย่างแร่เพชรพลอยทองคำที่อยู่ใต้ภูเขาแห่งนี้ ทางด้านของเอลิเกออน เคเลบิมบอร์พบว่าตอนนี้อนาธาได้ทำการสร้างแหวนรูปแบบใหม่ขึ้นมา และมันก็ทำให้มิดาเรีย เอลผู้ช่วยครับได้หายตัวไป ก่อนที่เกิดความโกลาหล เคเลบิมบอร์จึงถอดแหวนออกจากมิดาเรียได้ และพาเธอกลับมา มิดาเรียกล่าวว่าตัวเธอครับไปยังสถานที่แห่งหนึ่งมา มันเหมือนกับที่นี่มาก แต่ถูกปกคลุมไปด้วยม่านหมอก พร้อมกับเห็นปีศาจ ร่างของมันเป็นเปลวเพลิง และโชยลมหายใจเต็มไปด้วยความตายซึ่งมันก็ทำให้เธอตื่นกลัวก่อนที่อนาธาจะเข้าไปปลอบใจ เคลบิมบอร์จึงถามว่าเจ้าได้ปรับเปลี่ยนอะไรไป มิดาเลียก็บอกว่าพวกเขาครับทำการผสมโลหะเข้ากับแร่มิทิล ซึ่งเคเลบิมบอร์กำลังจะหลุดปากแนะนำ แต่ตัวเขาก็รู้ตัวและหยุดพูดไป อนาธาที่รู้ว่าเคเลบิมบอร์รู้วิธีการสร้างจึงขอข้อแนะนำครับ และในตอนนั้นทหารก็ได้เข้ามาแจ้งว่าตอนนี้เจ้าชายดูรินได้เดินทางมาจากคาซัดดูมเพื่อมาคุยเกี่ยวกับเรื่องแหวน เคเลบิมบอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไปพบดูรินด้วยตนเอง ดูรินบอกว่าตั้งแต่ที่พ่อของเขาได้แหวนไปก็เปลี่ยนไปเป็นคนละคน โมโหง่ายขึ้น เย็นชาขึ้น และขอแบ่งทรัพยากรจากเหมือง ซึ่งดูรินก็บอกว่าพ่อของเขาครับไม่ใช่คนโลภและคิดว่าพ่อของเขาเปลี่ยนไปก็เพราะแหวนที่สวม เคเลบิมบอร์ก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้ ตัวเขาใช้ขั้นตอนเดียวกัน วัสดุเดียวกันกับตอนที่ทำแหวนให้กับเอลฟ์ ดูรินก็บอกว่าบางทีมันอาจจะอยู่ที่ผู้สร้างอย่างเจ้าอนาธาสหายใหม่ของท่าน ซึ่งในตอนเดียวกันนั่นเองครับ อนาธาก็เข้ามาปลอบมิดาเลีย พร้อมกับหลอกใช้เอลฟ์สาวในการสร้างแหวน ส่วนทางด้านของนูมินอร์ในวิหารย่านเมืองเก่า พวกเขาได้ร่วมกันสวดอวยพรให้กับราชินี พร้อมกับไว้อาลัยให้กับผู้ที่จากไปจากสงคราม และในระหว่างนั้น คีเมนก็ได้บุกเข้ามาพร้อมกับประกาศว่าจะรื้อวิหารแห่งนี้ทิ้ง เพียงเพราะมันขวางทางระบายน้ำ ในระหว่างที่เอเลนดิลกำลังจะกลับ คีเมนก็พูดแซะเกี่ยวกับเรื่องของลูกสาว ในขณะที่จะเข้าไปซัดหน้า วาเลนดิลก็เข้ามาห้ามเอาไว้ และในตอนเดียวกันนั่นเองครับ ทหารก็ไล่นักบวช ซึ่งเอเลนดิลก็บอกว่าตัวเขาจะพานักบวชออกไปเอง ซึ่งนักบวชก็บอกว่าตัวเขาต้องการอัฐิที่ทำพิธีอยู่ คีเมนก็หยิบอัฐิให้ก่อนที่ปล่อยลงพื้นจนแตก ซึ่งเอเลนดิลก็ต่อยหน้าคีเมนทันที คีเมนจึงสั่งให้ทหารจับตัวกัปตันเอาไว้ ในขณะที่กำลังจะต่อยวาเลนดิลก็เข้ามาห้ามเอาไว้ ก่อนที่เขาจะจับคีเมนโยนออกไป ทั้งสองครับได้ต่อสู้กัน จนกระทั่งคีเมนก็ดันวาเลนดิลกดน้ำ ก่อนที่ชายทหารครับจะตั้งตัวได้ คีเมนจึงหยิบดาบออกมา แต่ทว่าวาเลนดิลก็สามารถเอาชนะพร้อมกับหักไหล่ของคีเมนไปได้ ในขณะที่กำลังจะลงดาบเพื่อสังหารคีเมน เอเลนดิลจึงสั่งห้าม ทำให้วาเลนดิลครับยอมทิ้งดาบไปและมอบตัว ซึ่งในตอนนั้นคีเมนก็ทำการแทงจากด้านหลัง ทำให้วาเลนดิลล้มลง กัปตันจึงเข้ามาดูอาการของทหารของเขา พร้อมกับโอบกอดเอาไว้ แต่ทว่าก็ไม่อาจจะรั้งชีวิตของวาเลนดิลเอาไว้ได้ ทางด้านของเอลิเกออนตอนนี้ครับเคเลบิมบอคิดว่าการสร้างแหวนเพื่อคนแคระนั้นมันจะต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆหลังจากที่เจ้าชายดูรินมาแจ้งข่าวกับเขาเคเลบิมบอจึงถามไปตรงๆว่าดัดแปลงแหวนคนแคระหรือเปล่าซึ่งเขาก็ปฏิเสธอนาธาบอกว่ามันคือความผิดของเราทั้งสองที่เพิ่มจิตวิญญาณแห่งการหลอกลวงเข้ามาหลังจากที่เขียนจดหมายโกหกจอมราชันไปสิ่งนั้นครับคือข้อผิดพลาดอนาธาบอกว่าให้เคเลบิมบอเดินทางไปที่ลินดอนและสารภาพความจริงกับจอมราชันซึ่งเคเลบิมบอนั้นไม่ยอมทำเช่นนั้นแน่ๆเพราะถ้าเป็นเช่นนั้นตัวเขาจะถูกสั่งห้ามไม่ให้สร้างสิ่งใดอีก ทางด้านของเจ้าชายดูรินเขาได้กลับไปเตือนพ่อของเขาว่าแหวนที่สวมนั้นมีสิ่งชั่วร้ายอยู่แน่ๆก่อนที่ราชาเฒ่าจะกล่าวชื่นชมลูกชายที่คบหาสมาคมกับเอลฟ์ทำให้พวกเขาครับได้แหวนแห่งอำนาจและตัวราชาก็ได้คืนตำแหน่งเจ้าชายให้กับดูรินหลังจากนั้นดูรินก็กลับไปหาภรรยาก่อนที่ดีซาจะรู้ว่าการเตือนของสามีนั้นไม่เป็นผลเธอจึงขอร้องสามีว่าไม่ว่ายังไงครับอย่าได้สวมแหวนนั่นเด็ดขาดซึ่งดูรินก็สาบานกับภรรยาของเขา ส่วนทางด้านของเคเลบิมบอหลังจากที่ผิดพลาดไปเขาจึงประกาศว่าจะต้องลบล้างความผิดของการสร้างแหวนคนแคระโดยการสร้างแหวนขึ้นมาอีกเก้าวงเพื่อมนุษย์สร้างสมดุลให้กับอำนาจของแหวนก่อนที่เคเลบิมบอจะประกาศการสร้างแหวนอีกครั้งเต้าหลอมของเขาได้เปิดขึ้นมาอีกครั้งครับหลังจากนั้นอนาธาก็เข้ามาเป่าหูเอลช่างเพื่อที่สร้างแหวนแห่งอำนาจ ซึ่งในตอนเดียวกันนั่นเองครับกองทัพออกก็ใกล้เข้ามาแล้วเบื้องหน้าของพวกมันนั้นก็คือเมืองเอเลเกออน ส่วนทางด้านของเอลรอนเขาได้กลับมาแจ้งกับจอมราชันว่าตอนนี้ครับออกไม่ได้อยู่ที่มอร์ดอร์แต่กองทัพใหญ่กำลังมุ่งหน้าไปที่เอลิเกออนและเอลรอนก็บอกว่า Galadriel พูดถูกเราจะต้องส่งทัพไปที่เอลิเกออนก่อนที่กิลกาลัสจะบอกว่าตัวเขาครับเชื่อว่าซารอนอยู่เบื้องหลังของเหตุการณ์ทั้งหมดนี้และทัพของเอลมีสามารถครับที่ปราบอาดาและเอลรอนได้พร้อมๆกัน ส่วนทางด้านของพวกออกตอนนี้พวกมันได้ทำการจับแม่ทัพเอลอย่าง Galadriel มาที่ค่ายของพวกมันก่อนที่อาดาจะเข้ามาเจรจาแต่ทว่า Galadriel ก็จ่อมีดไปที่คอของอาดาอาดาก็บอกว่าที่ตัวเขาพาเธอมาที่นี่ไม่ใช่ฐานะนักโทษแต่เป็นพันธมิตรเพราะว่าพวกเขามีศัตรูคนเดียวกัน และเรื่องราวในตอนที่ห้าก็จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ